งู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 ฮองผูนี่พี่น้องนี่เศรษเบิดเป็นเห็ดเลยใหญ่เป็นใหญ่เลยเนาะมึงนะนะมึงหูทำไปนักเลยนะมโง่ใช้มึงเลยจับกระทงนตรงนี่เพิ่งจับกระโถนเพิ่อลรูกกระดูกมันลันฮะมีเสกหน้าฮะมีเสกหน้าเด้อ bích chân náo lội omadi náo hết náo nè, ơ, mong đôi nhung mong mong đôi nhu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 ng nhung mong đôi nhung mong đôi đôi nhung mong đôi เฮ oh ้ยยืมโอ้ต้นใหญ่นาะว้ามาแล้วมาแล้วเงื้อหมู่เหย่งเหาเด้กก่อนยืดดูเลยมี่กมันเ่าใส่แปรี้นี่ะท่าย่ก็ใช่แล้วยืดเออบ่เออย่าได้บอกว่าบ่ายสือ เออมันเยอะซนแย่โคเลยเสร็จแลแย่คุณไม่เท่ากนี่คุณเยากัรบคุณหนูไห้นู่นเลยไดาสองเม็ด